ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับผม
คอนเทนต์วันนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตโซเชียลหรือว่าสายเกมทั้งหลายแหละนะครับผม สิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือให้เราไปที่ Play Store นะครับผม แล้วหลังจากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า G O O G L E แล้วก็
P L A Y S T O R E
อ่านว่า Google Play Store นะครับผม
และในขณะที่เราพิมพ์อยู่นั้นมันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกนะตัวเลือกตัวนี้ครับที่ผมวงไว้ Google Play Store หลังจากนั้นให้เรากดตกลงเข้าไปพอเรากดตกลงเข้าไปนะครับ ให้เราเลือกแอปพลิเคชันตัวนี้ อย่างเช่นของผมก็มีอยู่แล้วครับก็ให้เรากดคลิกเข้าไปเลยนะครับผม หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วที่ผมวงไว้เป็นสีแดงก็คือให้เรากดอัปเดตเข้าไปเลยครับผม แล้วก็รอ นี่ก็คือหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ Android ทุกรุ่นจะต้องมีนะครับผม แล้วก็หลายคนอาจจะรู้แล้ว หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ หลังจากที่เราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับผม โทรศัพท์ของเราก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานได้ไหลลื่นดีขึ้นนะครับผม อย่างไรก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม